Get your bag, honey. Okay, let's go.
เนื่องจากคุณแม่มาช่วงหน้าหนาวนะคะ คุณแม่ก็จะรู้สึกว่าในบ้านน่ะหนาว ทั้งที่ว่าปกติในบ้านอุ่นมากนะคะ แต่ความเคยชินของแม่นะคะ ก็เลยไปนอนอยู่หน้าเตาผิงทั้งวันเลยค่ะทุกคน ตรงนี้ก็จะมีเตาผิงนะคะ ก็จะให้ความอบอุ่นนั่นก็เป็นที่โปรดของคุณแม่เลยค่ะ
นี่แม่ต้องขยับไปไปสิแบบนี้
Oh my God! Hey, how are you? Hi, Anfield.
Hello.
How are you?
Hi. I'm good. How about you?
Good. Ah!
ยกกระเป๋า
What was your reward?
<laughs> ให้อันนี้ Welcome home.
Mwah.
Yeah, this long enough.
Maybe I buy you an insole.
ถ้าทุกคนจำคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่กุ้งไปเอ่อเอ่อ train แล้วก็สอบใบขับขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วนะคะ ก็ได้ เอ็ม ทู มาแล้ว ฉะนั้นต่อจากนี้กุ้งจะต้องไปขับมอเตอร์ไซค์จริง แล้วก็ขับไปประมาณตอนนี้ขับได้ ยี่สิบสอง เดือน แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นใบขับขี่ แล้วก็ต้องไปสอบใหม่อีกครั้งนะคะ ทีนี้ก็ต้องมาขับมอเตอร์ไซค์ แล้วที่บ้านเนี่ยมีประมาณ เจ็ด คัน แต่ว่านั่นเป็นของคุณพอ ฉะนั้นเวลาเป็นของเขาเนี่ยความสูงมันก็ต้องเป็นไซส์ของขาเขาอะค่ะ เขาก็จะปรับให้เราไม่ได้ กุ้งก็ต้องมาซื้อคันใหม่นะคะ แต่ว่าดูๆแล้วในวันนี้เดินดูเป็นชั่วโมงเลยค่ะ ไม่ได้สักคันเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็เท้ากุ้งห่างประมาณ สี่ นิ้วอะค่ะ สรุปตอนนี้นะคะ เดินเป็นชั่วโมงไม่ได้มอเตอร์ไซค์กลับบ้านเลยค่ะ แล้วก็รุ่นที่ชอบความสูงของเราก็ไม่ได้ เกิดมาขาสั้นค่ะทุกคนเป็นอุปสรรคนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันไหนที่กุ้งจะได้ขับมอเตอร์ไซค์นะคะ ตอนนี้ก็ต้องกลับกันก่อนแล้ว เพราะว่าหาไม่ได้สักคันเลยค่ะ ตอนบ่ายนะคะ ก็พาคุณยายงามนะคะ ไปช้อปปิ้งกันค่ะ วันนี้เรามาจ่ายตลาดกันที่ร้านเซ็นทรัลนะคะ ซึ่งขับรถประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เป็นร้านจีนนะคะ ซึ่งจะมีผักผลไม้สดมากๆเลย คุณแม่บอกว่าราคาของที่นี่นะคะ ไม่ได้แพงมากเลยนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับค่าครองชีพของที่นี่เนาะ แม่บอกว่าของค่อนข้างราคาถูกกว่าที่บ้านค่ะก็วันนี้นะคะ ก็เลยหาไอเดียว่าคุณแม่อยากทานอะไร ก็จะได้เป็นผักผลไม้ซะส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นถั่วเป็นมะระอะไรแบบนี้ค่ะ ที่แบบคุณแม่อยากทานเนาะ แล้วก็ค่ะเดินเพลินเลยค่ะทุกคน สนุกสนานนะคะ ถ่ายรูปไปเดินไปนะคะ มื้อนี้มันบ่ได้เป็นหิมะแล้วมันเป็นน้ำแข็งแล้วเด้ขี้ตุ่มเขาเอิ้นขี้ตุ่ม
ขี้ตมสิ <laughs> ขี้ตมของคนไทย
ขี้ขี้ตุ่มเมืองหนาว
ขี้ตมเมืองหนาว
ขี้ตุ่มเมืองหนาวฟิวมึงละ <laughs> ฟิวเขาสอนยายซักผ้าแล้วยายต้องทำเป็น
เป็นอยู่
อ่า กดเข้าไปตึ้งดึง กดครั้งหนึ่ง รอเวทก่อนเวทเวทรอแป๊บหนึ่งอ่า แค่นั้นหนึ่งสองปุ่มจบ
นี่ก็ตรงอันนี้ก็อัดตรงนี้ตรงนี้จบเออ
แมนค่ะ พอตั้งไว้แล้วค่ะจบ <laughs> อากาศดีไหมล่ะ อากาศดีไหมล่ะ
หนาว
มันไม่หนาว
โอ้เล่น snow ค่ะเล่น snow ค่ะ
ยายเคยเล่น snowball ไหม
snow ค่ะ
ยายเคยเล่น snowball ไหมเนี่ย snowball โอ้ยอันนี้แข็งอันนี้ไม่ได้
เออไง ยายไม่ snowball หรอกยายเล่นแซน บอกยายเล่น snowball
เล่น snow
มันต้องปั้นก่อนมันต้องปั้นเป็นลูก
มันแข็งแล้วไงเออมันแข็งแล้ว
มันเป็น snow
เฮ้ย sorry
เป็น snow ไง แต่ยายนะ
อะไร
snow เนี่ยเห็นไหมทำอย่างนี้ได้ <laughs> ปีปีนั้นยายมาเล่นยายเล่นกับน้องน้องมันตัวเล็กๆอยู่ไง ยายมาดูน้องฟิว
ยายบอกว่าไม่หนาวหรอกก็เลยบอกให้ยายมาจับน้ำอ่ะย่างย่างขึ้นไปบันได แล้วไปจับน้ำเบิ้งทั้งสองหม่องเลยเด้อ ค่อยๆย่างเด้อแม่ เอาจับน้ำเบิ้งจับอันแรกก่อนอันใหญ่ก่อนจับเบิ้ง
โอ้น้ำมันอุ่นนี่หว่า
อ่ะแล้วก็จับให้น้องเฟียวของน้องเฟียวไปจับอีกอันนึง
น้องฟิว โอ้ไม่แปลกแล้วมันเล่นได้
<laughs> ก็บอกว่าน้ำอุ่น
ยายคิดว่ามันเป็นน้ำเนี่ยนะน้ำไอ้นั่นไงน้ำเย็นทำไมเล่นได้วะ
โอ้ยน้ำเย็นเขาไม่ไปแช่กันหรอก
ที่ไหนได้ยายก็คิดว่ายายก็ไม่กล้าหรอก
อ่าลงมาค่อยๆย่างดิบัดนี้ ค่อยๆย่างดิแม่มืนเด้
ไอ้เราก็คิดว่าหลานเล่นไอ้เออว่าน้ำเย็นที่ไหนได้โอ้มันเล่นน้ำอุ่นน้ำร้อนนี่เลย ตรงนี้ลูกเย็นตรงนี้เย็นตรงนี้
อืมถ่ายรูปหลาน
เออเนี่ยเออ
ถ่ายรูปหลานเพิ่นจ้ะ
เนี่ยจัง
เพิ่นอ่อนซ้อนหลานเพิ่นโพดเนาะโพดโพ วันนี้ <laughs> อ่อนซ้อนหลานนะ
ยิ้มนะยิ้มยิ้ม ยิ้มแล้วอย่าทำหน้าบูดนะ
พ่อสอนให้ยิ้มแบบนั้นเหรอฟิล
ยิ้มยิ้มเลยสวยๆลูกยิ้ม
ธรรมชาติลูกไป
ให้ทำชาติ ไอ้ปากห้อย
อ่อนซ้อนหลานเพิ่นจ้ะ
รูปเดียวนะ
เดี๋ยวเราดูสินี่นี่เด็กใหญ่
โอป้าอ่ะนะ
เออนี่มันก็ดูดีแล้วเนี่ยเห็นไหม เออยิ้มอย่างเงี้ย
วันนี้นะคะกุ้งค่อนข้างมีเวลาก็เลยทำขนมถ้วยไว้ให้คุณแม่ทานนะคะแล้วก็มีขนมตาลด้วยค่ะระหว่างรอขนมตาลนะคะสามชั่วโมงเราก็ขนำทำขนมถ้วยเสร็จก่อนนะคะ นี่ค่ะทุกคนมันๆฉ่ำๆเลยจ้า นี่นะคะ ขนมถ้วยของเรา แล้ววันนี้นะคะ นอกจากขนมถ้วยแล้ว เราก็จะมีขนมตาลนะคะ ขนมตาลแล้วเราก็จะมีกุยช่ายทอดด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทำยังไงบ้างนะคะ สามอย่างในเวลาเดียวกันเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็หยอดขนมถ้วยไปก่อนนะคะ พอหยอดขนมถ้วยระหว่างรอนะคะ ก็นี่ค่ะ หั่นกุยช่ายนะคะ หั่นกุยช่าย มาผัดกุยช่ายต่อค่ะ ผัดกระเทียมนะคะ คือใช้เวลาทุกนาทีนะคะ ให้แบบคุ้มค่าที่สุด สามอย่างในเวลาเดียวกันค่ะทุกคน มาดูนะคะว่ากุยช่ายคุณจะทานได้ไหม นี่เป็นครั้งแรกที่ทำกุยช่ายนะคะ คือกลิ่นเขียวมากเลยค่ะ ทั้งบ้านคือเป็นกลิ่นเขียวๆหมดเลยนะคะ กุยช่ายก็ผัดไปนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหม้อนะคะ นึ่งขนมไปนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ขนมถ้วยเราเสร็จทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะหยอดขนมตาลต่อค่ะ อันนี้ก็เป็นตาลแท้นะคะ ซึ่งเป็นกระป๋องมาค่ะ นี่จ้า หยอดไปนะคะ ระหว่างหยอดขนมตาลนะคะ เราก็มาแคะขนมถ้วยต่อค่ะทุกคน เพราะเย็นแล้วนะคะ วันนี้ใช้เวลาคุ้มค่ามากๆนะคะ นี่นะคะ หอมๆนะคะ หอมใบเตยสุดๆ ตอนนี้ขนมตาลเราก็สุกแล้วค่ะ นี่ได้เวลาเอาขนมตาลออกแล้ว หน้าแตกสวยๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูซิว่าแม่กุ้งจะว่ายังไง เพราะว่าแม่ไม่เคยเห็นกุ้งทำอาหาร ทำขนมเลยค่ะ นี่นะคะ อุ๊ย ได้เยอะมากวันนี้คือจะทำเผื่อคุณแม่ชิงแล้วก็คุณหมอนะคะ แล้วก็พี่ๆที่อยู่แถวนี้ด้วยนะคะ ก็เลยทำเยอะเป็นพิเศษนะคะ โชว์ฝีมือให้คุณแม่เห็นค่ะว่าลูกสาวนะคะ อยู่ต่างประเทศทำอะไรเป็นบ้างนะคะ อันนี้ก็มะพร้าวที่ขูดใหม่ๆเลยนะคะ นี่สำหรับ นี่นะ พร้อมแบบแพ็คเลยค่ะ นี่ค่ะ ฉ่ำๆนะคะ หอมขนมตาลมากอะ่ะ คอนหอมมากๆอ่า เสร็จแล้วนะ ตอนนี้ขนมตาลเราก็เสร็จทั้งหมดแล้ว เราก็จะมานึ่งกุยช่ายต่อค่ะทุกคน วันนี้นะคะ กุ้งก็ใช้พิมพ์ซิลิโคนที่ทำขนมนะคะ คือพิมพ์นี้ทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนมชั้น ขนมวุ้นนะคะ หรือว่าที่เราจะต้องใช้พิมพ์นะคะ จะไม่ติดพิมพ์แล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้ง่ายล้างออกง่ายด้วยค่ะ แล้วนี่นะคะ เราก็จะนำพิมพ์นะคะมา อ่า ใส่กุยช่ายนะคะ แล้วก็นำไปนึ่งให้สุกนะคะ พอกุยช่ายสุกแล้วเนี่ย ก็จะต้องนำไปทอดอีกครั้งหนึ่งนะคะนี่ค่ะทุกคนสุกแล้วก็จะเป็นใสๆแบบนี้เนาะ หอมนะ หอมมากๆเลย นี่นะคะ พิมพ์ที่แกะออกมาแกะง่ายมากนะคะ เสร็จแล้วก็เอาจะไปทอดอีกรอบนึงค่ะทุกคน Service ถึงห้องเลยเหรอลูก
อะไรนะอะไรนะ
แม่ที่เขาทำคัพเค้กวันนี้จ้า
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วให้ทำไงทำไง
บอกว่ายายอยากได้สักอันไหม เหมือนกัน แต่อันนี้เขาทำหน้าสวยๆไง
อ๋อ
นี่
โอเค
นี่เขาทำเค้ก เขาทำเค้ก
โอ้เลยที่พี่ เรื่อง
Oh, thank you so much.
ให้พี่อันหนึ่งให้พ่ออันหนึ่ง Thank you Maddie
Thank you.
เขามีความสุขนะเวลาเขา
แปลว่าเหรอ
ทำเลยค่ะ
อืมมัน คนเป็นเบาหวานแต่มีแต่ของหวานหวาน
อร่อยไหมคะคุณแม่ โอเคไหม
หวานทั้งมันเลย อืม
<laughs> มันรสชาติเหมือนเมืองไทยไหม เหมือน อร่อย
เบาหวานนะสิจะขึ้น
<laughs>
สุดๆเลยเนี่ยเบาหวานนะดูแล้วอ่ะมี
อันนี้เมื่อวานมากกันเหรอแม่
มีแต่ของหวานหวาน
อร่อยใช่ไหมคะ
แต่นี่ก็อร่อยเนี่ยอืมนี่อร่อยเนี่ยอืมนี่อร่อย
นี่ เห็นไหม น้องฟิวกินขนมตาลยัง
อร่อยนิ่ม
เด้งเด้งดึงนะ
แต่โอ้โห ยายกินมีแต่ของมีแต่แป้งมีแต่กะทิกันเลย
<laughs>
อร่อยมาก
มาละ
อร่อยจริงฟิวแล้วโอ้โหแม่บอกว่าไม่หวานเลยทั้งหวานทั้งมันเลยอ่ะ
และนี่ก็คือกุยช่ายของเรานะคะ ที่ทอดเรียบร้อยแล้ว นี่เป็นครั้งแรกนะคะ ที่กุ้งทำกุยช่าย แล้วอยากจะบอกว่ามันอร่อยมากๆเลยนะคะ และนี่ก็เป็นช่วงสัปดาห์แรกนะคะ ที่คุณแม่มาแคนาดา แล้วก็เป็นช่วงที่ปรับเวลาอยู่ยังเจ็ตแลกอยู่เลยค่ะ แล้วก็ตื่นเช้านะคะ ตีสองตีสามก็ตื่นแล้วนะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยก็จะง่วงจะนอนจะเหนื่อยนะคะ ก็ยังเป็นช่วงปกติของการปรับเวลานะคะ แต่ว่ารอยยิ้มของคุณแม่นะคะ ในการได้เจอหลานชายหัวแก้วหัวแหวนนะคะ เขาจะมีรอยยิ้มแล้วก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ และมากไปกว่านั้นนะคะ คุณแม่ได้ชิมอาหาร แล้วก็ชิมขนมที่กุ้งทำนะคะ เพราะว่าตั้งแต่แบบกุ้งบอกเลยว่า สี่สิบ ปีมาเนี่ย กุ้งไม่เคยทำอาหารให้พ่อแม่กุ้งทานเลยนะ แล้วก็ไม่เคยทำด้วยนะคะที่เมืองไทย นี่เป็นครั้งแรกค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันต่อนะคะ ว่าจะพาคุณแม่ไปไหนอีกคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ